สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันพุธที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ราคาทองคำก็ยังแกว่งตัวในลักษณะที่ sideway down นะคะ มีการอ่อนตัวลงมาโดยเปิดตลาดที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า นะคะ แกว่งตัวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก นะคะ ค่าเงิน ค่าเงินดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นมานะคะ ดัชนีค่าเงินดอลลาร์มาอยู่ที่ระดับ แปดสิบสองจุดศูนย์สอง ส่วนเงินบาทก็อ่อนค่าลงมาที่ระดับ สามสิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ด บาทต่อดอลลาร์นะคะ ราคาน้ำมันดิบปรับตัวขึ้นมาจากเมื่อคืนนี้ที่ลงไปทำโลบริเวณ เก้าสิบสี่จุดสี่ นะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาที่ เก้าสิบห้าจุดห้า ราคาทองคำก็ยังแกว่งแรง แกว่งอยู่ในกรอบ sideway down นะคะ ราคาทองคำก็แกว่งตัวในกรอบ sideway down นะคะ โดยที่ความกังวลในเรื่องของยูเครนลดลงนะคะ เงิน ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่าขึ้น แล้วก็ตลาดหุ้นปรับตัวขึ้นยังเป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำอยู่ สำหรับ คืนนี้นะคะ ก็ไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจประกาศมากนัก ช่วงสามทุ่มครึ่งมียอดสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์ ช่วงตีหนึ่งก็มีการรายงานประชุม ของ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะคะ ที่ประชุมไปเมื่อช่วงปลายเดือนที่แล้วนะคะ ก็จะเป็น เอฟ โอ เอ็ม ซี Minute นะคะ ซึ่งเราก็ต้องจับตาดูว่า นางเจเน็ตเยเลนจะพูดถึงแนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐว่ายังไงนะคะ ส่วนในช่วงปลายสัปดาห์ก็จับตาในเรื่องของการประชุมธนาคารกลางต่างๆ ที่มาประชุมกันที่แจ็คสันโฮลนะคะ แล้วก็จะมีการ ปราศัยของนางเจเน็ตเยเลนนะคะ ซึ่งจะเป็นปราศัยครั้งแรกที่แจ็คสันโฮลด้วยนะคะ ส่วนภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ภาพกราฟรายวันก็ยังมีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงนะคะ แต่ว่าภาพกราฟราย สองร้อยสี่สิบ นาทีเนี่ย ก็เกิด bullish divergence ใน เอ็ม เอ ซี ดี นะคะ ก็อาจจะมีการดีดตัวขึ้นมาได้บ้างนะคะ สำหรับแนวรับวันนี้มีที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า นะคะ แนวต้านที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า นะคะ แล้วก็ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้าน สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ